กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนำเบิดทุกคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวขี้ดื้อสิพาพี่น้องไปทไปชมวิถีชีวิตอ่าของชนบทลาวเนาะ อยู่อ่าเมืองยมราชแขวงคำม่วน ซึ่งคลิปดังกล่าวบ่าวขี้ดื้อก็ต้อง กราบขออนุญาตนำต้นฉบับเพิ่นเนาะมาดามเมืองโพก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพิ่นได้เนาะ ซึ่งวิถีชีวิตดังกล่าวนี่ก็เป็นบ้านเรือนที่แบบว่าแปลกแนวหรือว่ารุ่นเก่าหรือว่าดั้งเดิมนะพี่น้อง ซึ่งการปลูกบ้านหรือว่าสร้างเรือนเพิ่นนี่เพิ่นสิใช้อ่าเสาต่อพี่น้อง จินตนาการบ่ เสาต่อมัน อ่าชั้นล่างมันสิเทขึ้นประมาณห้าหกสิบเซนแหละเพิ่นก็ก็จะเอาเสาใหม่มาตั้งอีกทีหนึ่งเนาะบ้านเรือนเพิ่นนี่ ซึ่งมันสิแปลกหรือว่าแหวกแนวจั่งใดก็สามารถไปติดตามรับชมพร้อมกับบ่าวขี้ดื้อเลยพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามและกดยกโป้ให้บ่าวขี้ดื้อนำเด้อพี่น้องเด้อ
มีหมู่บ้านเลย อันนี้ทางเข้าไปเนาะทางชนบทเนาะค่ะ
แม่น
โอ้ ต้นไอ้ต้นนั้นบกพร้าวเพิ่นก็งามเด้อ นี่ก็จะเป็นถนนไปเนาะ เออ เพิ่งต้นตาลค่ะ
เอาเอาท้องสวยค่ะ เออแม่นเลยนะอันที่อัน
โอ้หมู่บ้านชนบท
เอา ที่ไหน
นี่ไปจอดตรงนั้นอีกแล้วบัด ได้ที่จอดอีกแล้ว
จอดอยู่ไหนแล้ว
แต่ว่ามีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ
จอดอยู่ค่ะจอดอยู่นี่ก็ได้รถ
อ๋อ อ๋อจอดรถอยู่นี่บะแล้วก็ไปวัดบะ
แม่ คนขับรถ
สบายดีมีแห้ง เออ
นะก็เดี๋ยวเลาะเล่นบ้านเดี๋ยวลงไปอาบน้ำ เนาะหาไปเฮ็ดแล้วบ่นี่ มาได้มาเลาะเมืองเลยครับ
เออผักคนงามเนาะ เขาเฮ็ดเฮือนไอ้เฮือนพักบ่นี่เนาะ
เออเงินพักนะ
โอ้นี่น่ะแสดงว่าเพิ่นยกอู้
แบบนี้ทุกบ้านเลยยับเข้าไปจังหน่อย
บ่โอ้ผู้นี่บ่ได้สังเกตโอ้มันบ่ล้มบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหลังๆจ้ะ
นี่ค่ะขา ขาเฮือนเอาหินมาซ่อนข้างล่าง
อืม
เป็นอ่ามันบ่ล้มบ่นั่นเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะมันมันมันมั้นยึดแล้วก็มันแน่นหั้นนะ
โอ ป๊าดเพิ่งเคยเห็นนะ
แต่กี้บ้านเก่าทุกคนก็เป็นนี่แหละมาดาม
นี่ เพิ่งเคยเห็นน่ะ
เสานี่ตั้ง
อันนี้คือตั้งแต่ทำแต่แรกๆเลยสร้างแต่แรกก็เป็นจังซี่ป่ะจ๊ะ
บ้านนี่ก็วัดพระเนาะสีบ้านนี่เนาะ
ฮะ
บ้านวัดพระเนาะส่วนเราเอิ้นติดปากแล้วบ้านพระ
โอ้ เป็นยังเขาคือเอาหินมา
ใช่ให้
ฮะ เฮ
มันแบบอ่า มันกันบ่ให้พวกกัดอยู่พื้นน่ะนะไม้นะมาดาม
อ๋อจ้ะ อ๋อ
ถ้าพังไม้ลงไปแล้วมันเสี่ยง
อ๋อแต่มันก็บ่เลื่อนบ่อย่างเลยเนาะ
แบบนั้น จับเลยแน่เลยหลัง้จากก่อขึ้นแล้วก็
โอ จับแน่นเลย
นี่พ้นพาก็ได้นี่
ก่อไม้
เออ
กินหลับเลย
เออ
แปลกดีเนาะ
เออ
บ้านจะค่อยขนาดว่าอันฟังดินมันยังโยกไหม
ไปก่อนไปเลาะอาบน้ำ เออ
บ้านนี่บ่มีโยกเลยเนาะ
เออเบิ่งแม่หัวเขาก็มาคัก
อ๋อ อืม งัวเพิ่นไหม
นี่บ่ไปมาเฮ็ดอะไร
โอ้อีล่า <laughs> ไปกันเด้อสบายดีจ้าจ้า มาตรงไหนที่ว่าเป็นวัดอ่ะ ฮะไอเอกไปใส่ดินี่
ไปวัดเมือง อันนี้ไปจอดท่าน้ำ
ฮะ เขาจะไปทาง
บอกว่าจอดอยู่นี่ก็ได้จอดท่านั้น
เดี๋ยวนี้เออบอกว่าจอดอยู่เฮือนเก่าเธอ มาจอด
อือ โอ้โถ อ่อนซ่อนเฮือนซานเพิ่นเหมาะ มีแต่ใหญ่ๆเนาะ
ยับเข้าไปทางในจะเฮือนพวกมึง
ฮะ เป็นแบบโบราณทั้งหมดเนาะ
อันนี้เฮือนแม่ของน้องเพชรอะไร
อันนี้เหรอคะอ๋อแม่นะอ๋อ
เราขอย้ายไปอยู่พุทธ
นี่นี่เฮือนเพิ่น
ตะกี้อยู่นี่
โอ้ยแบบเฮือนบ่มีปวกเลยนะคะเด้อนี่
ฮะเดี๋ยวมาตั้งอยู่นี่แหละ
แต่ละหลังนี่บ่มีปวกเลย ฮะ
เออหานปิดอยู่
ผู้สาวลาว เขาใส่ครีมเดี๋ยวเขาก็งามฮะ
หานเขาจะปิดอยู่แล้วหานปิด
โอ้ จะได้ร้านค้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดแล้ว
อ๋อตรงนั้น ร้านค้าจะอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ย
แวะไปทางนั้นเนาะเพชรเนาะเราจะทราบไปวัดเนาะเออเออไปแวะเขาอยู่
เงินซานบ้านซ่องเพิ่น
ไปรีบรถได้เราได้
มาแต่ค่ะแต่ไฮแต่หน้าบ่นี่
เดี๋ยวบ่ได้เอาซ้ำ
นี่
เนี่ยเขาตรงนี้
ดี
เขาตรงนี้เนาะ
สองอันมาท่าอยู่นี่ละมือนั้นจื้ออยู่
ฮะ
สองอัน
ซ่องหยังก็
สองอัน อ่า
คนคน
มามีผูกออนทัวเอามา
เออเออ นี่นี่นี่แล้วมาสัมภาษณ์นั่งอันนี้อยู่นี่
ฮะ
เคยเห็น เคยเห็นช่องเราอยู่แต่ไม่ได้ติดตาม
สบายดีจ้า อ๋อสบายดีจ้าแปลกเนาะ โอ้อันนี้ห้างคักนี่ ป้าประเทศแบบนี้เลยค่ะทรงแบบนี้เลยเนาะ อ๋อ เงินเพิ่นกับโยกเลยเนาะ ป้าโต คนทุกหลังคาเหตุผลนะนะ อันตัวนั้นลอยเลยแต่นั้น ขาลอยนะคะ ห่านผักบัวเพิ่น ห่านผักบัวก็จันทีเลย อืม ต้นตาลเพิ่นเอ้ยบ่เป็นต้นตาล ต้นบักพร้าวนะคะ สบายดีเด้อ สบายดีค่ะ โอ้
นี่
<laughs> จีดีไม่แห้ง มันซานบ้านซองเพิ่น น่าอยู่เด้อค่ะ
ถ่ายอยู่ค่ะ เลาะไปอีกจังหน่อยย่างไปเลย
รอไปอีกจะหน่อยแหละจะได้เปลี่ยนเกิบแล้วค่อย
ไม่ได้ค่ะย่างไปเลย
อ๋อนี่เนาะ
แถวนั้นแล้วก็ออกทางนั้นแล้วก็เข้าวัดเลยแล้วก็ย่างเลาะทางแล้วก็
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ไปอาบน้ำค่ะ
เนาะ เหล้าเพิ่นข้างล่างก็จะเป็นเหล้าเป็ดอันนั้นไข่ออกลูกแล้วนั่น อ๋อเป็ดออกลูกแล้ว ออกไข่ค่ะน่านไข่เป็ด
โอ้ลาย
น่าไข่เป็ด นะ ได้ไข่แล้ว
ไข่เยอะจังเลย เนี่ยค่ะทุกแถวนี้ค่ะทุกอันเพื่อนเขาจะมีหินแบบนี้
เนาะ อืม เขาจะมีดินแบบนี้เนาะเนาะ
เลย
เขามาถมหรือจังใดนี่
บอกเขาแบบเขาจะเอาเลยเขาตั้งแต่ตะกี้เขาตั้งแบบนี้นะ
อ๋อ
มันจะแน่นค่ะนะมันจะยึด
อ๋อ
เอาเมียนเขาไม่ได้ฟังมีโคกใหญ่เลยเขาไป
อ๋อค่ะ
โคกใหญ่ก็มีตอนตะกี้เขาจะตำโคกนะ
อ๋อ ขี้เป็ดบ่นี่เป็นหยังฮะ
เคาะแบะขี้แบะ
ขี้แบะ
เนี่ย
โอ้คนละว่าขี้เป็ดโลดเลย
ฮ่าฮ่า
เจอบาดที่ต้องได้ศึกษาใหม่ซะแล้ว <laughs>
แบะ
เนาะขี้แบ้เนาะตอนนี้แบ้เพิ่นก็ไปกินหญ้าอยู่
แม่นต้นแรงๆค่ะเด้โคกค่ะ
นี่เด้ ตัวน้อยๆอันเด้
อร่อย แบะอะไรนี่ที่ได้อันเหาะตอนแต่ไรไงเลยโคกแบะ
เฮ้อ ฮะ มาเลาะเกียโอ้คกซากสมัยก่อนค่ะนะ
เออ
แต่สมัยก่อนนั่น
ที่กระจุกเลยไงเลย
เออบ้านคุณแม่ก็มีนะคะแต่ก่อนนะคะ
เออ
ก็ใช้รุ่นนี้แหละแต่ก่อนนะ
ข่อยก็เคยใส่นะ
หลังๆเนี่ยประมาณยี่สิบสามสิบปีหลังแล้วเขาไม่ใช้แล้ว
ที่กระโจกที่เคยกลกนะ
เอ้า คือซึมแท้คะนั่นน่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ซึมแท้ เพิ่นเป็นอย่างเพิ่นบ่สำบายบ่เนาะ
เพิ่นบ่สบาย
เออย่านเพิ่นบ่สำบายอยู่
เพิ่นอกหัก
เพิ่นอกหักเฮ้ยว่าซั่นดิ
อย่างที่เติบอยู่เด้
อืมอันนั้นไหม เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อน อืม อันนี้ก็เป็นเฮือนห้างว่ามีคนอยู่นะคะเนาะ โอ้ค่ะขนาดเลยเฮือนซานเพิ่นปย่านตกดอก คิดฮอดอันสมัยก่อน เมื่อสามสิบปีที่แล้วมาดามมงโพก็อาศัยอยู่แบบนี้แหละค่ะ เป็นความ อ่า ฟังนี่บ่
อืม
เป็นความเคยชินแต่ตอนนี้ก็คือว่าเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
ตรงไปเลย
ตอนนี้ก็มาฝั่งลาว อืม สบายดีแม่ อยู่ดีไม่แห้ง เออ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะร้านค้ามีสองแห่งแต่เขาปิดค่ะ
ยังค้านห้านหนึ่งอยู่พุ่น
โอ้หาหนึ่งอยู่ทางพุ่นบ่
ได้เรียนอืมค่ะ
เดี๋ยวตั้งไปเนาะ
นี่
เดี๋ยวสิ พาเลาะซื้อแนวกินพาสุกิน
รับไปเรื่อย
ป้า พูนแบ่อีกแล้วแบ่กินอย่างเด้เนาะ อ๋อเพิ่นก็กินคือกันเนาะ
ๆแบกกินบักนี้
กินบักปี้
กินบักนี้
อืมเพิ่นท้องแน่ๆเลยนี่ เพิ่นจะกินเนาะ ท้องแล้วนี่เนาะ
อืม
เออพอมีหนวดมีข้าวพร้อมตามผู้ <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่อ๋อมา อ๋อแซ่บประสัน อ่าบักมี่เพิ่นก็สิเป็นพันน้อยนะคะนะ
พันใน
พัน
น้อยเลย
<laughs> จ้า พันน้อยพันใหญ่เพิ่นว่า
ก็ได้กบไปเบิ่ง
ห้า
อ่าฮะ
อืม เพิ่นบอกใหญ่เพิ่นว่า
มันเอาพันใหญ่มันจะ
เออ อืม บ้านป้าน่ะรุ่นซ้ำนี่เด้อ
บ้านก็จะบ้านจะพอซัมนี่หายใหญ่แล้ว
อืม ใหญ่สุดแล้วเนาะ
แม่น
เออกินแซ่บๆบักละ เออ
แซ่บ
เพิ่นเพิ่นใส่ก็เพิ่นใส่อันกระโหลงน้ำตัวนั้น แบ๊ะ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 เพิ่น เข่าเพิ่นใหญ่โอ้อยากได้เด้เนาะ อยากเอาไปเลี้ยงเด้เนาะ โอ้นี่ถึงวัดแล้วมันบ่ เนี่ยทางเข้าหมู่บ้านบนเมื่อกี้ค่ะนี่ทางเข้านะคะนี่ เออ ไปไปฮอดวัดละบัดนี้ อันเดียวกันนี่เนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบสำนีเด้อค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ